สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับรายวิชา Food Design ในตอน เผยสูตรไม่ลับวิธีทำบราวนี่ง่ายๆ ฉบับทำตามได้เองที่บ้านค่ะ
ค่ะ สูตรไม่ลับเนี่ย ไม่ลับจริงใช่ไหมคะไม่ใช่แบบ
ไม่ลับจริงๆค่ะใครๆก็ทำได้
ไม่ใช่ไม่ลับจิงโจ้นะคะ
ไม่ค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ
อืม
แล้วบราวนี่สูตรของเราวันนี้เป็นบราวนี่ที่เป็นสูตรที่เข้มข้นมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นบราวนี่หน้ากรอบค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ยังไงก็อยากรู้วิธีทำก็ติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ คุณพี่นะคะก็จะทำเป็นเค้กช็อกโกแลตบราวนี่หน้ากรอบถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะคุณพี่ขา
ค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะเริ่มจากตัวช็อก <coughs> ตัวช็อกโกแลตของเราค่ะ
ตัวสำคัญเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ตามด้วยไข่ไก่นะคะ
ค่ะ
ผงโกโก้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแป้งอเนกประสงค์
อืม
เอ่อ สำหรับคนที่ชอบ เอ่อ สำหรับคนที่ชอบในพวกถั่ว เราก็สามารถใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้นะคะ
ก็ ใส่ไปได้ อืมค่ะ
มีน้ำตาลทราย
ค่ะ
มีผงฟู มีกลิ่นวานิลา แล้วก็มีเนยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีเกลือด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววิธีการทำเนี่ยเริ่มเริ่มต้นจากอะไรดีคะคุณพี่ขา
ค่ะเริ่มต้นอันดับแรกเลยเราต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ
อืมค่ะ
เราจะต้องวอร์มเตาอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาค่ะ
ค่ะ ก็ในการทำบราวนี่นะคะ เริ่มเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคุณพี่ขา
ค่ะ ได้ค่ะ อันดับแรกนะ อ่ะพี่มายืนข้างนี้ของตินนะ
ค่ะ เอาได้ได้ได้เลยค่ะ
ค่ะ เราต้องละลายตัวของช็อกโกแลต
อืม หนูลบมาก่อนเนาะ
ค่ะ ตัวช็อกโกแลต เนย แล้วก็ผงโกโก้ให้เข้าด้วยกันก่อน
อืม
เริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่
อืม
ช็อกโกแลตเข้าไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผง
โกโก้
แล้วพี่ขอเอ่ออ่ะต่อเลย
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็
เป็นเนยนะคะ
เนยค่ะ ใช่
เนยนี่เป็นเนยอะไรคะ เป็นเนยสดเนาะ
เป็นเนยสดค่ะ
ค่ะ สดแค่ไหนคะ จากเตาเลยหรือเปล่า
สดจาก
สดจากฟาร์ม
เต้าของวัวเลยค่ะ
อ๋อ สดจากฟาร์มเลยนะคะเป็นเนยสดเลย
ใช่ ค่ะแล้วเรา
แล้วเราก็ทำอะไรดีคะ
เราเปิดเตานะคะ ค่ะ
โอ
แล้วข้อที่คนหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องคนเพราะว่า เออไฟอย่าแรงมาก เพราะว่าช็อกโกแลตมันไหม้ง่ายนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือคนจนกว่าช็อกโกแลตที่เป็นเป็นเม็ดเม็ดละลายเนาะ
จนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะเข้าด้วยกันเลยอะค่ะ
จะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ
ใช่ใช่
บราวนี่นะคะที่หนูแบบทราบเลยนะคะ คนไทยชอบทานมากเลยค่ะคุณพี่
ใช่ใช่เราไปในที่ไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านอาหารหรือว่าแม้แต่ในตลาดอ่ะ
ก็มีแต่ ค่ะ
คนก็จะขายบราวนี่กันใช่
ก็มีขายเนาะ ร้านสะดวกซื้อก็มีแบบบราวนี่หลายหลายรูปแบบมากเลยค่ะนะณตอนนี้นะคะ
ใช่
แต่ที่เราทานทำนะตรงนี้ก็คือจะเป็นบราวนี่สูตรพิเศษเนาะ เป็นหน้า
ค่ะ
กรอบ
แบบแบบหน้ากรอบแล้วก็
ค่ะ
จะมีความเข้มข้นของตัวช็อกโกแลตอยู่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่าแอบกระซิบนะคะใช้ช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมเลยค่ะ
ใช่ค่ะช็อกโกแลตที่ดีที่สุดในโลกคือช็อกโกแลตจากเบลเยียมค่ะ
แต่ถ้าใช้ช็อกโกแลตแบบตลาดนัดไม่ได้
มันก็จะไม่อร่อยสิคะเนี่ย
อ๋อถึงว่ามันจะมีแบบบางเจ้าอะไรอย่างเงี้ยถึงขายพวกเนี้ยถูกเพราะว่าอาจจะใช้คุณภาพที่ลดลงมา
ใช่ใช่
แต่อันนี้เป็นที่สุดเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเราใช้ของดีทุกอย่าง
ของดี ทุกอย่างที่เราสอน
ค่ะ
ในรายวิชานี้เราใช้ของดี
แล้วตอนนี้เป็นยังเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะตอนนี้ ส่วนผสมเราละลายเข้ากันแล้วเทคนิคที่สำคัญเลยนะคะ
อืมค่ะ
เราจะต้องเห็นความเงาความมัน อยู่ทางด้านบนนะคะ
ค่ะ
เหมือนกับตัวไขมันต่างๆมันได้ละลายเข้าด้วยกันแล้ว
มัน อืมแบบ
เราถึงจะได้บราวนี่ที่หน้ากรอบๆนะคะ
อืมค่ะ
อีกสักพักหนึ่งให้มัน
มันดูแบบงวดงวดเหรอคะ
ให้มันดูมีความเงามากกว่านี้
อืมค่ะ
อ่ะ เห็นไหมคะน้องตินตินเห็นไหมว่ามันมีความเงา
ค่ะ
อยู่ที่ด้านหน้าเนี่ยค่ะด้านบนค่ะ
อืมมันมีความเงาจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะได้ยังคะคุณพี่
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าได้แล้วค่ะผิวหน้าของตัว
ค่ะ
ช็อกโกแลตของเรามันมีความเงาขึ้นมานะคะเนี่ยมันมันจะเป็นเทคนิคตรงที่ทำให้หน้า
ช็อกโกแลตเนอะ อืม หน้าช็อกบราวนี่ของเรามันบางเป็นเบาบางแล้วก็กรอบแล้วก็เงาเนอะ
หน้าของเรามันกรอบ ค่ะ ใช่ค่ะโอเค
ค่ะ
นี่ก็เรียบร้อยนะคะเราก็ปิดเตา
โอเคค่ะ
แล้วเราก็ตั้งพักไว้ตั้งพักไว้นะคะ
พักไว้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะโอเคต่อไปทำอะไรดีคะคุณพี่
ใช่ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะตี
ตีอันนี้เนาะ
ตีไข่
ค่ะ
กับน้ำตาล นะคะเราจะตีไข่ไก่
ค่ะ
กับน้ำตาลแล้วก็วานิลา
เข้าด้วยกัน
ค่ะ การตีเนี่ยเราจะใช้เครื่องตีก็ได้หรือเราจะตีมือก็ได้นะคะไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าในส่วนของตัวบราวนี่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องการความขึ้นฟูมากเราสามารถใช้มือตีก็ได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ค่ะแต่พวกเค้กชนิดอื่นๆเนี่ยถ้าเราต้องการความนุ่มฟูเนี่ยเราควรที่จะใช้เครื่องตีเพราะว่าเครื่องตีมันจะทำให้ไข่ฟูได้มากกว่า
ค่ะ อืมแต่อันนี้เราก็ homemade ทำที่บ้านเองก็ได้ค่ะ
ใช่ใครๆไม่มีเครื่องตีก็ทำได้ค่ะถึงบอกแล้วว่ามันเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายมากค่ะเราก็
ต่อไข่เลยนะคะ
ใส่นะคะ สองฟองค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
แล้วก็ตีให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ค่ะตีให้เข้ากันตีจนกระทั่ง ใส่วานิลานะคะ
ค่ะ
เราต้องตีจนกระทั่ง ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็
อืม
ตัวไข่อะค่ะมีสีที่ซีดลงค่ะมีสีที่ซีดลงเล็กน้อย
มันเนียน อืม คือน้ำตาลมันช่วยปรับให้ให้ไข่มันดู soft ลงไหมครับช่วยเกี่ยวไหม
อ๋อไม่อะค่ะ
ไม่เกี่ยว
ค่ะ
อ่ะคัดตรงนั้นเลย อืม นั้นงั้นขอลองลองตีนิดนึงได้ไหมคุณพี่
อ่ะ ให้น้องตีนลองช่วยตีดู
ได้ค่ะ
เวลาเราตีเอ่ออ่าเราก็จะหมุนไปในทางเดียวกัน
อืมไม่ยากเลยค่ะเพราะปกติก็ตีไข่กินบ่อยๆค่ะ
อืมค่ะ
โอ้แต่ก็ก็ต้องใช้แรง
ค่ะ
สมพอสมควรนะคะ
ต้องตีตีจนกระทั่งแบบน้ำตาลละลายอะค่ะในระดับหนึ่ง
อืมนี่ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้นะคะโชว์ไปก่อน
ค่ะยังเรายังเห็น
เห็นถึงรอยน้ำตาลเลย
เม็ดน้ำตาล อยู่ค่อนข้างเยอะต้องตีอีกสักพักหนึ่งให้น้ำตาลมันละลายมากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ใกล้แล้วค่ะน้องตีน
ก็จะเป็นคนตีแล้วค่ะ
ค่ะ
สมมติตีเสร็จนี่ก็คือแบบ
กล้ามขึ้น
กล้ามขึ้นเลยค่ะ
ให้พี่ช่วยได้ไหมคะไหวไหมคะ
ได้เลยค่ะอ่ะงั้นคืนดีกว่าค่ะ
อ่ะ <laughs> เริ่มเหนื่อย
เริ่มรู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้บ่อยๆได้ยังคะคุณพี่คะ
ค่ะเนี่ยได้แล้วเราจะเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยมันละลายได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สีของไข่อ่ะ
มันจะ
มันก็มัน
ซอฟต์ลงเนาะ
มันซอฟต์ลง หลังจากนี้เราก็จะร่อนแป้งกับตัวผงผงฟูนะคะลงไปในส่วนผสม
ค่ะ ค่ะอันนี้หนูหนูใช้แถมครับเพราะหนูเคยทำมาแล้วค่ะ
อ่ะหนู อ่ะ ได้ อ่ะ
ก็คือร่อนเทไปเทไปเลยนะคะ
อันนี้เป็นแป้งเทไปเลยแล้วก็
เคย
พร้อมกับตัว ของผงฟูนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
สองอย่างเนาะ
ค่ะแล้วเราก็เคาะไป
นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะนิดหน่อยค่ะ
ค่ะอ่ะเราตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น ไม้พายนะคะ
ค่ะเพื่ออะไรคะ
เพื่อในการในการตะล่อมเพราะว่า
อืม
อ่ามันจะคนได้ง่ายกว่าแล้วส่วนผสมมันจะได้ไม่ยุบตัวค่ะ
อ่า
นะเนี่ ย
หนูอุตส่าห์ไม่บอกใครเลยนะคะคุณพี่
นั่นน่ะสิ ถ้าช็อกโกแลตเราไม่เข้มถ้าบราวนี่เราไม่เข้มข้นนี่โทษตินเลยนะเนี่ย
ค่ะ <laughs> หนูผิดเองค่ะ
อ่ะ โอเค
ค่ะโอเค
ค่ะขอบคุณนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ
ก็ตัดล่อมเนาะจากจากข้างนอกข้างใน
ตะล่อมตัว ตัวซอสช็อกโกแลตของเราให้เข้ากันตอนนี้เริ่มเป็นบราวนี่ยังคะ
ค่ะ อ๋อเริ่มแล้วค่ะอุ้ยแบบสีแบบ
มันเป็นสีของบราวนี่แล้ว
ใช่เลย
อืม